สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง betsand ครับ โปรแกรมฟุตบอลวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนครับศึกลาลีกาสเปนเป็นการเจอกันของทางด้านบาร์เซโลนาครับ ทีมอันดับ สาม ของตารางครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเซบีย่าครับ ทีมอันดับที่ สิบสอง ของตาราง สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ at betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท betsand ดอท คอม ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยทั้งคู่สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับ เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาครับที่ทำได้ดีกว่า โดยบาร์เซโลนาเอาชนะไป สี่ ครับ และเสมอแบ่งแต้มกันไป หนึ่ง เกมครับ สถิติ ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับ ฟอร์มเรียกว่ากำลังร้อนแรงครับ หลังพวกเขาชนะมา สี่ เสมอไป หนึ่ง จาก ห้า เกมล่าสุดครับ ส่วนเกมในบ้านถือว่าร้อนแรงไม่แพ้กันครับ หลังเอาชนะรวดมาแล้ว ห้า เกมติดต่อกัน เกมนี้โดยการคุมทัพของชาบี้อานันเดสครับ คาดการว่าจะเป็นแผน สี่ สาม สาม ครับ โดยจะมีมาร์ค มาร์คอังเดแทสเตเกนครับ รับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตู โรดัน อาราโค และชูนกุนเด้ครับ ยืนเป็นตัวคุมเซนเตอร์ครับ ส่วนแดนกลางเป็นทางด้านกาบี้คอยรับปัดกวาดเกมบุกของคู่แข่งครับ และคอยเชื่อมเกมไปแดนหน้าครับ ส่วนโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับ คอยรับหน้าที่สังหารประตูในแดนคู่แข่งครับ ส่วนผลงานของทีมเซบีย่าครับ ฟอร์มช่วงหลังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานครับ หลังทำได้เพียงแค่ชนะไป สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง จาก ห้า เกมล่าสุดครับ เกมนอกบ้านก็น่าเป็นห่วงครับ หลังไม่เอาชนะใครเลยมา หก เกมติดต่อกัน เกมนี้โดยการนำทัพของโคเช่หลุยเมนดิลิบาครับ คาดการว่าจะมาด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โดยจะมีเออร์ยานนิรันรับหน้าที่เฝ้าเสา คู่เซนเตอร์จะเป็นโรอิกบาเดกับเนมันยากูเดียวครับ ส่วนตัวหลักแดนกลางจะเป็นเอริกราเมราครับ และยูเซฟอองเนไซริครับ รับหน้าที่จบสกอร์ในแดนหน้าครับ เกมนี้เปิดเรทราคามาที่บาร์เซโลนาครับ ต่อคู่แข่งอย่างเซบีย่าไปด้วยราคาลูกครึ่งครับ ถ้าหากดูจากสถิติการเจอกันแล้วเซบีย่าค่อนข้างเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดครับ และ สอง เกมล่าสุดที่พบเจอกันเซบีย่าก็แพ้บาร์เซโลนาไปทั้งหมดครับ และเป็นการแพ้แบบหมดรูปครับ ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ทั้ง สอง เกมครับ บวกกับสภาพทีมโดยรวมณตอนนี้บาร์เซโลนาค่อนข้างมีคุณภาพดีกว่าครับ ทั้งผลงานบาร์เซโลนาก็ยังมีความมั่นคง เกมนี้ดูแล้วเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านเก็บชัยเหนือเซบีย่าได้อย่างแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ